สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าร้านทับทิมสยาม วันนี้ทีมทับทิมสยามมาติดตั้งงานเดินท่อลม ส่งชุดเปิดร้านคาร์แคร์ที่กาญจนบุรีนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากใช้ชุดเปิดร้านคาร์แคร์ทักทายร้านทับทิมสยามมาได้นะคะ เรามีงานเดินระบบท่อลมด้วยค่ะ
เราต้องเติมน้ำแค่นั้น ที่บอกเรา
ลูกค้าท่านใดอยากเปิดร้านคาร์แคร์และต้องการใช้ช่างติดตั้ง เรียกหาร้านทับทิมสยามนะจ๊ะ
ใช่
เครื่อง steamer ฆ่าเชื้อในช่องแอร์นะคะ มันจะฆ่าเชื้อโรคออกมาได้กลิ่นเหม็นออกมาเลยค่ะเนี่ย
เขาจะเซตมาที่ 10 นาทีก่อน
วิธีการใช้งานเครื่องอบโอโซนนะคะ
ก็คือประมาณเนี้ย เดี๋ยวเวลามันก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆมันจะสร้างโอโซนขึ้นมาเองเครื่องตัวนี้ เราไม่ต้องผสมไม่ต้องใส่
ลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ
มันจะสร้างโอโซนขึ้นมาเอง
เปิดพัดลมแอร์ เปิดแอร์ให้สุด ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้โอโซนทำงานก่อนค่ะ
อันนี้เราเพิ่มเวลาได้นะก็คือบวก ก็คือเพิ่มได้ไปจนถึง60
หลังจากได้จำนวนนาทีคือ 10 นาทีเรียบร้อยนะคะ ก็ ถอดสายที่เป็นตัวส่ง โอโซนเข้าไปในรถนะคะ แล้วเดี๋ยวดับเครื่อง เปิดกระจกให้หมดเลยค่ะช่างดับเครื่อง เปิดกระจกให้หมดค่ะ หลังจากเราใส่น้ำยาโอโซน เครื่องโอโซนเข้าไปเรียบร้อยนะคะ
อย่าไปดมเยอะนะ
ก็จะมีกลิ่นนะคะแต่ต้องทิ้งรถเอาไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ก่อนที่จะส่งรถลูกค้าคืนค่ะ